สวัสดีค่ะ กวางจาก Pordipor Yoga นะคะ วันนี้นะคะกวางจะพาไปยืดขยับปลุกความสดใสยามเช้าด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่งงเงียแต่เช้าลองมาฝึกซีรีส์นี้กันดูนะคะ ไปกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ประสานมือเข้าหากันที่ด้านหน้า หายใจเข้า ออกปากเป่า อีก2ครั้งเข้า ออก เข้า ออก เอียงซ้ายขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้น 1 เปิดส้นเท้าด้วย 2 3 เหยียดแขนตรง 4 5 6 7 8 9 10 บิดซ้ายขวางอศอก 1 2 เปิดส้นเท้า 3 4 5 6 7 8 9 10 กลับมาตรงกลาง กางแขนออก ก้มไปก่อนนะคะ 1 2 and 3 4 5 หงายฝ่ามือขึ้น 6 7 8 9 10 นะคะ มือซ้ายแตะต้นขาขวา 1 and บิดเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กางแขนพับตัวลงครึ่งหนึ่ง ขยับ pulse นะคะ ดึงหน้าอกลง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วางมือที่พื้น ใครไม่ถึงงอเข่านิดนึงนะ ขยับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แตะซ้ายขวา 1 2 3 4 แยกขานิดนึง 5 6 7 8 9 10 วางมือที่ด้านหน้า แตะ 1 ไปด้านหลัง 2 นะคะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โยกตัวมาทางด้านขวา เปิดเท้าขวาไปทางด้านขวา เท้าซ้ายกระดกขึ้นมานะคะ วางมือที่ด้านหน้า ขยับเริ่ม 1 2 ยกสะโพก 3 4 5 6 7 8 9 10 พลิกตัว เท้าซ้ายที่อยู่ด้านหลังวางราบ มือสองข้างวางที่พื้นด้านหน้านะ หัวเข่าอยู่ตรงกับข้อเท้า เท้าราบยกสะโพกขึ้น 1 เข่าลอย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหยียดเข่าตึง ใครที่วางมือไม่ถึงพื้นวางที่หน้าแข้งนะคะ ขยับก้ม 1 2 3 เท้าซ้ายบิดออก 45 องศา 4 5 6 7 8 9 10 เปิดปลายเท้า 1 ส้นเท้า 2 นะคะ เท้าชี้ตรงไปด้านหน้า 2 ข้างเลย เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วางมือที่ด้าน 5 ห่างจากเท้าประมาณ 1 คืบ เตะขาซ้ายขึ้น 1 2 ถ้าไม่ถึงงอขาขวานะ 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างโยกมาอีกด้านหนึ่ง ขยับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พลิกตัว เท้าที่อยู่ด้านหลังวางราบขยับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหยียดเข่าตึง เท้าขวาเปิดออก 45 องศา ขยับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เท้าชี้ตรงด้านหน้า เปิดปลายเท้า 1 ส้นเท้า 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก้าวมือไป 1 คืบ เตะขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วางเท้าลง ค่อยๆ ดึงลำตัวขึ้นมา ประสานมือหายใจเข้า ออกปากเป่า เท้าแยกห่างเท่ากับสะโพกนะคะ หายใจเข้า เขย่งส้นเท้ากระแทกลง 1 2 3 กระตุ้นการสร้างมวลกระดูกนะ 4 5 6 7 8 9 10 แตะมือด้านบน 1 แตะด้านหลัง 2 นะคะ เปิดอกไว้ 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ เหงื่อออกเลยเนาะ บิดนิดนึง 1 2 นะคะเหวี่ยงแขนไป 3 เปิดส้นเท้า 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ กลับมาตรงกลาง เท้าซ้ายก่อนแตะมือด้านหน้า 1 2 ด้านหลัง 3 4 5 6 7 8 9 10 ด้านขวาเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนเอวนะคะ มือจับเอวไว้นะ หมุนตามเข็มนาฬิกาก่อน 1 ศีรษะล็อกไว้ไม่ขยับ 2 3 4 5 6 กว้างๆ 7 8 9 10 หมุนกลับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นะคะ เอามือจับที่บริเวณต้นขานะ เปิดอก ดึงเปิดช่วงหน้าอกขึ้นมา แล้วก็เปิดไหล่ไปด้านหลังนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนไหล่มาหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนกลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แตะมาหน้า 1 แตะบน 2 นะคะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กางแขนออกหมุนแขนช่วงล่างนะคะ เข้าแล้วก็ออกเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คอนะคะ ก้มเงย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หันซ้ายขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอียงซ้ายขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประสานมือเข้าหากันที่ด้านหน้า หายใจเข้า ออก อีก2ครั้งเข้า ออก สุดท้ายเข้า ออก เป็นยังไงกันบ้างคะ ตื่นกันหรือยังเอ่ย ยังไงก็ขอให้มีวันที่สดใสทุกคนนะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บาย